ป๊าด
จากที่มันเหนียวเหนียวเนาะ
แซ่บ หมากลิ้นฟ้าหน่อยอ่ะ เอาอ่อนๆให้อาจารย์เหมย อ่อนค่ะ
กรอบแห้ง อร่อยเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้อยู่กับครูเหมยเด้อจ้าเหมยลี่พาแซ่บเนาะ
สวัสดีค่ะเหมยลี่พาแซ่บค่ะ
สวยมาก ได้เมนูจุดอกจอกเด้อจ้าเขาเอิ่นดอกจอกเนาะมาให้น้องกินเนาะจ้ามื้อนี้อันอาจารย์เหมยเพิ่นก็บ่เคยกินเนาะ
ไม่เคยกินค่ะ
พี่เหมยก็เคยกินแต่อยู่ในลาบน้อยนึงแต่ว่าอันนี้ซื้อแบบต้มแบบเป็นแผ่นมาต้มนะจ้ะ
อุ้ยดูอะ เหมือนดอกจอกจริงๆเลยทุกคน
แล้วก็มากับแจ่วเพียขมๆเด้อจ้ะแจ่วเพียใส่บี มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะบ่หั่นเด้อจ้ะ ตัดเอาโลดเนาะ ป๊าดดังกึดๆเลยไหม
อุ้ยมันเหมือนดอกจอกจริงอ่ะ <laughs> นึกถึงดอกจอกที่สระเลยอ่ะ
ใช่ไหม ดอกจอกแบบไหน มัน
นี่มันเป็นอย่างนี้เลยนะ
เอาเหรอ
ที่มันจะเป็นดำๆที่มาตาม
จริงบ่
บึงตามสระใหญ่ๆใช่ค่ะ
ว่าคือสิตอนใหญ่ให้น้องแท้เนาะบัดนี้เอา จัดเบิ่งอาจารย์ว่ามันเหนียวบ่ ซิมเบิ่งเบิ่ง นี่เด้อจ้ะพี่ ป๊าดตอนแจ่วไหม แจ่วเพี้ยขมๆ
ไม่เหนียวเลย
ได้ไหม
ได้ค่ะอร่อย
ต้ม2 ชั่วโมงเด้อจ้ะนี่ให้เบิ่ง
ป๊าด
ป๊าด
จากที่มันเหนียวเหนียวเนาะ
แซ่บ ใส่ไอ้นั่นด้วย ใส่เกลือไปด้วยมันจะได้มีรสชาติ แซ่บ พี่ตอนบักใหญ่นึงก็ยำได้เด้อจ้ะ
แซ่บ
จัดไปเลยอาจารย์ พี่ตัดให้ ตัดเอาหลุดเนาะมันจังแบบว่าสะดวกนะ แต่ว่าไผสะดวกหั่นก็หั่นเอามีดหั่นเอา
เปื่อยมันต้มเปื่อยเลยทุกคนอ่ะข้าวเหนียวเฮา
อุ่นใจแห้งข้าวเหนียวกองข้าวน้อยค่ะแม่บอกอาจารย์เลย
พูนๆเลยข้าวเหนียว
ผักแพรว เข้ากัน
แซ่บเนาะ
ได้ไหมอาจารย์
อยากกินข้าวมาแล้วนะ
กูเหมยเพิ่งกินเขาเลยเด้อจ้ะ อันมีคนถามเหมยว่า เธอเอิ่นทั้งครูทั้งอาจารย์ทั้งเธอ
อืม
ก็ได้ทั้งสองนะจ๊ะความหมายเดียวกันเด้อจ้ะ ดับข้าวอยู่แล้วบ่ อันนี้ปิดเทอมแล้วเด้อจ้ะดับข้าวได้อยู่เนาะ
เพิ่มอรรถรสในการกินเนาะ
ดอกจอก
มันจะได้แซ่บ
ภาษาไทยอีหยังเนาะดอกจอก
ก็น่าจะเรียกว่าดอกจอกเหมือนกันนะพี่หมวย
ใช่ไหม
ป้าเสียงรถไหม ดัง
อลังการครับ
อืม มันอร่อยนะพี่หมวย
ได้ใช่ไหม ต้มถ้าต้มแบบว่า บ่มันต้องเฮ็ดจืดด้วยจ้ะเฮ็ดให้เพิ่นมีรสชาติ ต้มใส่เกลือ ผงนัวแล้วก็รสดีนิดนึง2 ชั่วโมงจ้ะมื้อต้ม หมากลิ้นฟ้าหน่อยอ่ะ เอาอ่อนๆให้อาจารย์เหมย อ่อนค่ะ
กรอบแห้ง อร่อยเนาะ
อร่อยฟันไม่แตก กินได้ แซ่บอีหลีนี่เนาะ
แซ่บ
ตอนแรกกลัวพี่กลัวเหมยกินไม่ได้มันจะหยาบ มันจะเหนียวนะ กินได้เด้อจ้ะน้องเพิ่นว่าแซ่บ
อยู่กับพี่หมวยได้กินแต่ของที่ไม่เคยกินเนาะทุกคน
ให้เป็นซูชิ
อืม ผักแพรว
อันนี้โชยุอีสานด้วยนี่
หั่นไม่ทันแล้วล่าสุด สงสัยหมดมั้งนี่
แบบไงด้วยจ้ะเนี่ยแบบง่าย กรรไกรกับคมๆจ้ะ หมูมวยเพิ่นขายของพี่ออเดอร์นะจ๊ะกรรไกรมาเป็นเซตเลย ได้6 ชิ้น100
คุ้ม
คุ้มมากห่านพิการนั่นแหละจ้ะ พิการที่เคยมาออกคลิปซอยจุที่ว่าอาจารย์เหมยบอกว่าฉันรักเขาอ่ะนะ นั่นแหละจ้ะ
ตายแล้ว พี่ขอน่ารัก แซ่บเนาะ
พี่นึกว่าเหมยจะกินไม่ได้ตอนแรก
โอ้ย
เห็นกินข้าวเยอะนะเมื่อกี้ตัวน้อยๆหนึ่งจ้ะแต่ว่ากินข้าวหลายค่ะ
กินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้อ่ะ อร่อยลิ้นฟ้า
มันอ่อนเนาะ
เหมือนบ้านเหมยเรียกปีกา
เพกา ภาษาคล้ายๆภาษาไทยเนาะ
เอาเหรอ
เรียกเพกา
อืม
ตอนเฮ็ดโคโลอยู่จ้ะ
ใหญ่มาก แซ่บโอ้ใช้สองมือกินแล้วกัน
กระโดด ผักนั่งเลือดด้วยจ้ะเนี่ย ห้ามว่าผักอีเลือดนะ
ไม่เพาะ
มันไม่พอ แซ่บคักขนาด ได้การจ้ะ
อืม
เนาะ
แซ่บ
คือต้มเปื่อยเนี่ยจักหน่อยมันกินง่ายแหละ มันมี texture แบบว่า กรึบๆด้วยแต่ว่าไม่ได้เปื่อยมาก
อืม
อร่อย ลายงามพร้อมจานเหมยเห็นเขาเรียกรังผึ้งนะ คล้ายๆรังผึ้งเลยพี่หมวยนะ
เหมือนมัฟเฟิลเลย
อะไรนะ มัฟเฟิล
เออ
อ๋อ ที่เป็นรูๆเนาะ
อันนี้สีดำไง charcoal ไง
charcoal รส charcoal วะ
จินตนาการล้ำเลิศ โอ้ยแซ่บ โดนไปเป๊กหนึ่งเนาะกินอย่างก็แซ่บ
ไม่ต้องกินลูกระเบิดเลยเนาะวันนี้
อะไรลูกระเบิด
ร้อนท้องวาบนะ
แต่ร้านนี้ พริกเผ็ดจริง
ใช่ไหม
เด็ดมาก
เดี๋ยว ตัดให้คุณเหมยก่อน
พริกคั่วเองแน่นอน
ตอนแรกย่านยำบ่ได้ตอนแรก กลัวมันเหนียวอ่ะนะ
หมดแน่นอน
ป๊าด กินซื่อๆยังแสบเพราะมันมีรสชาตินะ เราใส่เกลือ ไปขอซื้อกับพ่อค้าพ่อค้าใจดีขายให้
เป็นด้วย
ปกติเป็นแผ่นแบบเนี้ยสุรินทร์หายาก ต้องจอง จองบ่พอแล้วแต่หานเขาสิขายให้ไผนะจ๊ะ
กว่าเราจะได้มา
ยิ่งกว่าทองคำบ่มีตังค์เดียวซื้อไม่ได้ด้วยนี่
กินได้เรื่อยๆนะ
อร่อยเนาะ ตอนแรกว่าจะเฮ็ดตอนหน่อยๆให้น้อง ตอนใหญ่ก็ได้การอยู่จ้ะ เดี๋ยวตัดให้คู่มือก่อนตัดทีเดียวเลยเนาะเหมยเนาะมันจะได้แบบกินง่าย ที่แรก
เคยกินแบบต้มเปื่อยเนาะ
นี่อยู่ในต้มเปื่อยเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะใช่
อันนี้ได้มาเป็นแผ่นเลยด้วยจ้ะ อลังการค่ะ
โอ้ยสุดยอด
เอาไหมหยิบเอาเลย จัดโหลดอาจารย์
พริกออกฤทธิ์
แซ่บ จักหมาจักโหลดแบบนี้ เขตชุมชนเนาะต้องทำใจ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจากเสียงรบกวนเนาะ ขออนุญาตข้ามฝั่ง
ลมเย็นสบายนะ
เคยนั่นไหมเหมือน ตามมันนอกอะว่าวธนูนะรู้จักไหม ที่มันดังตื้อดื้อตื้อดื้อตื้ออะไรอย่างนี้นะคนไปเล่นอะ แถวบ้านพี่มีได้ที่อุบล
ไม่มีนะมันเป็นเครื่องดนตรีเหรอคะ
เป็นว่าวแต่ว่าเขาใส่แบบ เหมือนธนูเข้าไป
ไม่มีหรอกนะ
แถวสุรินทร์มันมีเนาะ
แซ่บ โอ้
การันตีจากการที่ว่า
หมดแน่นอน อือหือ
ดูจากภาพอาหารเอาเนาะ
อย่าให้เหลือนะคะ
กับบ่ได้เฮ็ดตอนน้อยปานใดเด้อจ้ะ คำใหญ่
อืม แซ่บ
ชิ้นใหญ่มาก แต่ไม่เหนียว ต้ม
อืม
เผื่อมีคนว่า แจ่วคือบ่แบ่งถ้วยแน่ กินกับน้องสองคนเด้อจ้ะเนาะกินด้วยกันสองคน พี่น้องกันกินได้อยู่จ้ะ
แซ่บ
กะอนามัยอยู่เนาะ คือเราล้างมือแล้วนะเรากินกันเอง
แบบนี้แหละแซ่บแย่งกันเนาะ
เอาไหม
เอาลุ้นกันผู้ใดจะได้ชิ้นสุดท้าย
เริ่มเผ็ดแล้วเด้อ
อืม พริกแจ่วสุดยอดแห้ง
ลูกระเบิดเฮ็ดงาน
เด็กน้อยมาเล่น
วอลเลย์บอล บอก บรรยากาศมันได้นะ
ไม่มีแดดนะวันนี้ เย็นสบายทั้งวัน อืม
คักขนาดจ้ะ เข้าท่าบ่เฮ้ยเข้าท่า
แซ่บแซ่บ กินเลยอย่างเดียวละ
เผ็ด ว่าอาจารย์ไม่ให้กินเผ็ดเก่งเนี่ย
เผ็ดคือกันนะคะจะสู้
พี่อยากให้มือได้แฟนหล่อพี่ขอกินชิ้นนี้ด้วยมันเหลือ2ชิ้น สุดท้ายนะแฟนหล่อ
เขาหลอกใช้เรา
<laughs> เขาหลอกใส่บ่
อืม อืม
แซ่บ
ยอด
เผ็ด เผ็ดลูกโดด เผ็ดแจ่วด้วย
พริกขั่วเอง อ่ะ
แฟนหล่อ
เป็นหล่อสูงยาวขาวตี๋ มาหมด
สเต็กเลย
ผักแพรว
ปกติไม่ได้กินน้ำในคลิปเลยเด้อันนี้เผ็ดจริง เผ็ดมาก ป๊าดคุณเหมยกินเก่งมาก
อีกปี2 ปีอะรอดูกัน
อ่ะฮะ ไม่เด็กกำลังวัยกำลังโตก็กินโลด <laughs> เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ
กำลังกินกำลังนอนเนาะ
จุดอกจอกต้มให้เปื่อยจักหน่อยเนาะจะเอามากินกับแจ่วเพียใส่บีขมอำลำแซ่บคักหลาย
แซ่บ
กินกับผักแพรวเนาะหมากลิ้นฟ้าเข้ากันเข้ากันจ้ะ ค่ะคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้หมวยกับอาจารย์เหมยถ้ากินบ่สุภาพจังใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะขอโทษหลายๆจ้า แล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็ครูเหมยพาแซ่บไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย